รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สนับสนุนโดย กรมอุตุนิยมวิทยา กรมประมง กรมหม่อนไหม การท่าเรือแห่งประเทศไทย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ กรมปศุสัตว์ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า วิกฤตที่เราต้องพลิกให้เป็นโอกาส โอกาสที่จะเชื่อมโยงธุรกิจการค้าไม่ให้สะดุด กับมิติใหม่ในการทำการค้ากุญแจสู่ความสำเร็จของคนไทย Top Thai Flagship Store โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งได้ดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรอิเล็กทรอนิกส์ ในการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยขยายตลาดสินค้าสู่แพลตฟอร์มชั้นนำระดับสากลอย่างต่อเนื่อง โดยได้พัฒนาโมเดลธุรกิจรูปแบบใหม่เพื่อส่งเสริมการค้าออนไลน์ข้ามพรมแดนในตลาดเป้าหมายภายใต้ชื่อร้านท็อปไทยที่มากับคอนเซปต์ร้านค้าที่รวบรวมสินค้าไทยระดับท็อปท็อป เพื่อเจาะกลุ่มผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อในตลาดเป้าหมายและสร้างภาพลักษณ์สินค้าไทยที่ดีมีเอกลักษณ์ให้มีความโดดเด่นบนตลาดออนไลน์ระดับสากล ทั้งในตลาดจีนทาง Tmall Global และ Tmall China ตลาดอินเดียทาง บิกบาสเก็ต ดอท คอม ตลาดกัมพูชาทางคลังไทย ดอท คอม และตลาดสหรัฐอเมริกาทาง อเมซอน ดอท คอม เพื่อลดอุปสรรคและเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงตลาดใหม่ๆ ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสินค้าไทย และสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าแบรนด์ไทยบนแพลตฟอร์มออนไลน์ชั้นนำระดับสากล ติดต่อและติดตามข่าวสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเทรด ดอท คอม เฟซบุ๊ก ไทยเทรด ดอท คอม หรือ ดี ไอ ที พี Call Center โทร หนึ่งหนึ่งหกเก้า และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะวิกฤตไหนๆ เราก็จะไม่หยุดที่จะพัฒนาความสามารถในการแข่งขันด้านการค้าระหว่างประเทศของไทย Top Thai Flagship Store โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
คือเมื่อก่อนเนี้ย ปูปลาของเราเนี่ยมันเยอะมาก แต่พอหลังปีห้าสี่มาเนี่ยรู้สึกของมันจะหายไปมาก เราก็เลยรวมตัวกันว่าทำอย่างไรถึงจะมีปลาปูพวกนี้เข้ามาใหม่แล้วพอเราทำเรื่องมารวมกลุ่มกันทำเป็นซังเป็นบ้านปลา ก็มีปูมีปลาเข้ามาแล้วก็ดีขึ้น อย่างหนึ่งทางกรมประมงก็ได้ส่งเรือตรวจมาทำไอ้พวกทำผิดกฎหมายเขาใช้คำว่าขอร้องไม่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 ใช้คำว่าตรวจจับนะเพราะพื้นบ้านเราก็รู้อยู่ว่าเป็นเรือเล็กๆ
จากปัญหาดังกล่าว หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลจังหวัดชลบุรี กองตรวจการประมง กรมประมง จึงได้มีการลงพื้นที่เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนประมงบ้านนาเกลือ ให้คำปรึกษาแก่ชุมชนในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรประมง รวมถึงการซ่อมแซมแนวเขตอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ การจัดทำแหล่งที่อยู่อาศัยให้สัตว์น้ำ การกำหนดกติกาการทำประมงในชุมชน การกำหนดเขตห้ามทำการประมง และการตรวจเฝ้าระวังการทำประมงที่ผิดกฎหมาย
ก็ขอขอบคุณหน่วยงานของกรมประมงนะฮะคือมาเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเราฮะช่วยดูแลช่วยการดูแลฟื้นฟูทางนี้ให้เราด้วย แล้วก็มาเยี่ยมชมมามาแนะนำข้อเสนออะไรทุกอย่างที่เราทำกันมา ทางกรมประมงก็ช่วยเรามาตลอดนะขอขอขอบคุณทุกอย่างทุกอย่างที่ให้ประมงพื้นบ้านอยู่ได้เราก็ขอบคุณตรงนี้มากๆ
และนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของการมีส่วนร่วมระหว่างกรมประมงและชุมชนบ้านนาเกลือ ส่วนร่วมในการร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ส่วนร่วมในการใช้สอยทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างเป็นระบบ และส่วนร่วมในการสืบทอดวิถีชีวิตของคนในชุมชนให้คงอยู่สืบต่อไปอย่างยั่งยืน กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการเมืองไทย สิบแปด นครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์หลังเคารพธงชาติทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า หรือว่ากดเลขหนึ่งช่อง เอช ดี วัน นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า การระบาดในระลอกสองประเด็นเรื่องของโรคที่มันลุมเร้าอยู่รอบๆบ้านเรากลายเป็นปัญหาสำหรับ Second Wave หรือว่าการระบาดในระลอกสองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมืองไทย สิบแปด นครับได้มีโอกาสพิเศษนะครับได้สนทนากับผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับนั่นก็คืออีกหนึ่งหน่วยงานหลักนะครับก็คือการท่าเรือแห่งประเทศไทยขอโอกาสนี้ต้อนรับครับท่านเรือโทกมลศักดิ์พรหมประยูรครับท่านผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยอยู่กับเราเมืองไทย สิบแปด นครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรื่องของโควิด ดูเหมือนว่าจะวุ่นไม่เลิกนะครับเพราะว่าการระบาดระลอกสองเข้ามาแล้วดูเหมือนว่าทางรัฐบาลเองก็กำชับคุมเข้มเป็นพิเศษโดยเฉพาะตามพรมแดนต่างๆแน่นอนรวมไปถึงการท่าเรือแห่งประเทศไทยด้วยแต่ก่อนที่ไปคุยถึงประเด็นนั้นก่อนอื่นอยากให้ท่านผู้อำนวยการได้กรุณา แนะนำคุณผู้ชมหน่อยครับว่าบทบาทหน้าที่หลักๆเลยของการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่ต้องรับผิดชอบอยู่เลยทุกวันนี้จริงๆแล้วเราทำอะไรมากมายกว่านี้
ครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ เป็น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมนะครับ
ครับ ครับ
เป็น หน่วยงานที่ให้บริการขนถ่ายตู้สินค้านะครับ เรามี ท่าเรือในความรับผิดชอบของเราเนี่ยห้าแห่งนะครับ
อือฮึ
ท่าเรือหลักของประเทศเลยก็คือท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือหลัก
ครับ ครับ
ของ การท่าเรือทางทะเลนะครับเป็นท่าเรือน้ำลึกทางทะเลส่วนท่าเรืออีกท่าเรือหนึ่งนะครับที่เป็นท่าเรือหลักก็คือท่าเรือกรุงเทพ
ครับ ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่คลองเตยนะครับอันนี้เป็นท่าเรือแม่น้ำเป็นท่าเรือหลักเช่นกัน
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับ และเรายังมีอีกสามท่าเรือในภูมิภาคก็คือลำน้ำโขง
อือฮึ ครับ
ตอนเหนือก็คือที่จังหวัดเชียงราย
อือฮึ ครับ
เป็นท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนและท่าเรือเชียงของ
อือฮึ ครับ
ซึ่งท่าเรือทางเหนือเนี่ยเราจะค้าขายชายแดนระหว่าง
อือฮึ
สปป.ลาวพม่าแล้วก็จีนตอนใต้นะครับ
ครับ อืม
ส่วนอีกท่าเรือหนึ่งก็คือท่าเรือระนอง
ครับ
นะครับอยู่จังหวัดระนองนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเกตเวย์สู่อันดามันนะครับ
อือฮึ
ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ได้ให้นโยบายในการพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพโครงสร้างพื้นฐาน
ฮะ
ให้เป็นเกตเวย์ที่จะเชื่อมต่อในกลุ่มบิมสเทคต่อไปในอนาคตนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ตรงนี้ก็เป็นหลักๆของการท่าเรือประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าลงมาดูกันหน่อยพื้นที่เยอะขนาดนี้การท่าเรือรับมือกับการระบาดในระลอกสองเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า อย่างไรช่วงหน้ากลับมาอยู่กับเมืองไทย สิบแปด นกันต่อครับ
กาฬโรคแอฟริกาในม้า เป็นโรคอุบัติใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศไทยนะครับ และเป็นโรคที่มีการแพร่ระบาดในสัตว์จำพวก ม้า ลา ล่อ ม้าลาย และอูฐครับ กรมปศุสัตว์ได้บูรณาการกับภาคีเครือข่ายในการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมการระบาดอย่างใกล้ชิดครับกาฬโรคแอฟริกาในม้า เกิดจากเชื้อไวรัส โดยมีแมลงดูดเลือดเป็นพาหะในการแพร่ระบาดครับ จะแสดงอาการรุนแรง ได้แก่มีไข้สูง มีน้ำมูกเป็นฟองสีเหลืองขุ่น มีอาการทางระบบทางเดินหายใจอย่างรุนแรง เกิดภาวะหัวใจล้มเหลว และตายได้ในที่สุดนะครับ การควบคุมป้องกันและเฝ้าระวังจำเป็นต้องมีการป้องกันและกำจัดแมลงพาหะ ด้วยการให้ม้าอยู่ในมุ้งครับ ควบคุมการเคลื่อนย้ายม้า และสัตว์เสี่ยงอื่นๆดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคในสัตว์กลุ่มเสี่ยงตามขั้นตอนที่กำหนด และที่สำคัญนะครับก็คือเจ้าของหรือผู้เลี้ยงม้าต้องเฝ้าระวังโรค โดยสังเกตดูอาการของม้าอย่างใกล้ชิดครับ หากพบสัตว์ป่วยหรือตาย มีอาการเข้าข่ายกาฬโรคแอฟริกาในม้า ให้แจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์หรือสัตวแพทย์ที่ปรึกษาฟาร์มโดยเร็วที่สุดนะครับ
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางขนส่งทางน้ำต่อเนื่องหลายรูปแบบ รองรับโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก เราพร้อมเป็นผู้นำด้านโลจิสติกส์ของภูมิภาค สู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูสู่ความสำเร็จของเศรษฐกิจไทย เพื่อความภาคภูมิใจของไทยทุกคน
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางขนส่งทางน้ำต่อเนื่องหลายรูปแบบ รองรับโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก เราพร้อมเป็นผู้นำด้านโลจิสติกส์ของภูมิภาค สู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูสู่ความสำเร็จของเศรษฐกิจไทย เพื่อความภาคภูมิใจของไทยทุกคน
กาฬโรคแอฟริกาในม้าเป็นโรคอุบัติใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศไทยนะครับและเป็นโรคที่มีการแพร่ระบาดในสัตว์จำพวกม้าลาล่อม้าลายและอูฐครับกรมปศุสัตว์ได้บูรณาการกับภาคีเครือข่ายในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการระบาดอย่างใกล้ชิดครับกาฬโรคแอฟริกาในม้าเกิดจากเชื้อไวรัสโดยมีแมลงดูดเลือดเป็นพาหะในการแพร่ระบาดครับจะแสดงอาการรุนแรงได้แก่มีไข้สูงมีน้ำมูกเป็นฟองสีเหลืองขุ่นมีอาการทางระบบทางเดินหายใจอย่างรุนแรงเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวและตายได้ในที่สุดนะครับการควบคุมป้องกันและเฝ้าระวังจำเป็นต้องมีการป้องกันและกำจัดแมลงพาหะด้วยการให้ม้าอยู่ในมุ้งครับควบคุมการเคลื่อนย้ายม้าและสัตว์เสี่ยงอื่นๆดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคในสัตว์กลุ่มเสี่ยงตามขั้นตอนที่กำหนดและที่สำคัญนะครับก็คือเจ้าของหรือผู้เลี้ยงม้าต้องเฝ้าระวังโรคโดยสังเกตดูอาการของม้าอย่างใกล้ชิดครับหากพบสัตว์ป่วยหรือตายมีอาการเข้าข่ายกาฬโรคแอฟริกาในม้าให้แจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์หรือสัตวแพทย์ที่ปรึกษาฟาร์มโดยเร็วที่สุดนะครับ
ในอดีตของตำบลโคกสลุงนะครับเมื่อก่อนนี้หากินแบบธรรมชาติก็มีแค่แค่แหแค่ข่าย แต่พอมาปี สี่สิบ เนี่ยได้เกิดเขื่อนป่าสักซึ่งในหลวงพระราชทานเขื่อนมาให้ก็มีปลานะครับชุกชุมมากคนที่มาจากต่างจังหวัดหรือได้ถูกอพยพเข้ามาอยู่ในตำบลโคกสลุง ก็เกิดการแข่งแย่งเกิดการแย่งอาหารในพื้นที่เช่นปลาต่างๆเกิดการใช้อวนที่ผิดกฎหมายใช้ข่ายแห่ที่ผิดกฎหมายเมื่อก่อนนี้ปลาพื้นบ้านอย่างเช่นปลาค้าวปลาตะเพียนอะไรต่างๆก็เยอะมาก แต่พอมีชุมชนต่างถิ่นเข้ามาเนี่ยปลาเริ่มหายก็เกิดการต่อต้านก็เกิดการ หากินไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง
จากปัญหาดังกล่าว หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดสระบุรี ได้ใช้มาตรการอย่างเข้มข้น เพื่อที่จะดูแลและจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำ ทั้งการปล่อยเสริมพันธุ์สัตว์น้ำ การออกมาตรการควบคุมการทำประมง และการปราบปรามผู้ลักลอบทำการประมงที่ผิดกฎหมาย รวมถึงการตั้งผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ประมง หรือชปภ.ประมง และที่สำคัญคือการสร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชนในการจัดการทรัพยากรประมง โดยมุ่งเน้นให้ชุมชนเป็นเจ้าของทรัพยากรประมงอย่างแท้จริง
ทางประมงนะครับก็ได้ร่วมกับชาวบ้านร่วมกับผู้นำ ได้จัดชุดชปปเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็เกิดการ ให้รู้ระบบระเบียบในการทำมาหากินจากการที่ไม่มีปลาไม่มีอะไรก็ตอนนี้เราได้อนุรักษ์พันธุ์ปลาขึ้นมา ขอขอบคุณหน่วยงานกรมประมงที่มาช่วยส่งเสริมอาชีพเกษตรกรหรือประมงพื้นบ้านให้มีอาชีพที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งยั่งยืนและมีปลาที่อุดมสมบูรณ์ในเขื่อนป่าสักสืบต่อไป
กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาสนทนากันต่อครับกับท่านเรือโทกมลศักดิ์พรหมประยูรครับผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยโควิดระบาดระลอกสองแต่ว่าบ้านเรายังคุมได้นะฮะแต่การระบาดระลอกสองโดยเฉพาะเรื่องของพรมแดนที่มีการทางเชื่อมข้ามกันมาได้การท่าเรือก็เหมือนจะมีพื้นที่ที่เราดูแลรับผิดชอบอยู่จัดการยังไงท่านผอ
ครับในส่วนตรงนี้นะครับแต่ละท่าเรือนะครับก็จะมีการดำเนินการคัดกรอง
ฮะ
ผู้ที่ผู้ที่เข้ามาติดต่อกับเรานะครับ
ครับ
ขออนุญาตเอาว่าเป็นผู้มาติดต่อกับการท่าเรือก่อนนะยังไม่เอาต่างชาติ
อือฮึ เรื่องการขนส่ง
นะฮะเรื่องการเอาตู้ออกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะมีการตรวจเช็คตรวจวัดอุณหภูมิ
ฮะ ครับ อืม
การเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็มี
อืม
ในพื้นที่จำกัดเนี่ยเราก็ขอความร่วมมือ
ครับ
ในการใส่มาสก์
ฮะ
เพื่อป้องกันนะครับตัวพนักงานเองทุกคนที่ต้องทำงานสัมผัสกับลูกค้า
ครับ
ก็เช่นกันนะครับ
อือฮึ
เราก็จะมีตัวม่านพลาสติกใสเป็นตัวป้องกันนะครับหรือมีกระจกกั้น
อืม ครับ ครับ
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการใกล้ชิด
อือฮึ
นะครับ
ฮะ
สิ่งเหล่านี้เราจะมีเตรียมแอลกอฮอล์เจลสำหรับล้างมือให้กับผู้มาใช้บริการนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการด้านทางผู้มาติดต่อ
ครับ อืม ครับ
สำหรับเรื่องด้านเรือสินค้านะครับเรือสินค้าที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพแหลมฉบัง
ครับ
หรือท่าเรือที่อยู่ในภูมิภาค
ครับ
นะครับเราจะไม่อนุญาตนะครับให้ลูกเรือเนี่ย
อืม
ลงจากเรือเลย
อืม
ไม่ไม่อนุญาตเลยนะครับ
คุมเข้มเลยใช่ไหมครับ
คุมเข้มครับทุกท่าเรือนะครับไม่อนุญาตนะครับและก่อนที่เรือจะเข้าจะต้องมีการ
ครับ อือฮึ ครับ
report อุณหภูมิของลูกเรือทุกคน
อือฮึ
นะครับว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่
ครับ
หากมีพบว่ามีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า
ครับ
จะต้อง report มาแล้วก่อนเข้าเนี่ย
อือฮึ
เราจะมีพื้นที่กักกัน
อือฮึ
นะครับเราจะส่ง สาธารณสุข
ครับ
ที่ต้องต้องดำเนินการในการขึ้นไปตรวจนะครับขึ้นไปตรวจ
อือฮึ
นะครับอันนี้เรามีมาตรการเข้มอย่างแหลมฉบังก็เช่นกันนะครับ
ครับเวลาเวลากักตัวเรือสินค้าที่เข้ามาแบบนี้ที่จะเข้ามาติดต่ออะไรก็ตามแต่หรือค้าขายอะไรแบบนี้เรากักตัวที่ไหนฮะเหมือน state quarantine ปกติไหมฮะ
เรา state quarantine ก็คือกักบนเรือ
อ๋อเรากักบนเรือเลย
เราเรากักบนเรือไม่ให้เขาลงมาเลยไม่ให้ลงไม่อนุญาต
คือไม่ให้ลงเลยใช่ไหม อือฮึ
ถ้าไม่มีใบรับรองคือมีเคสคนจะไปถอนฟันเราก็ยังไม่อนุญาตเลยนะครับ
อืม
เนื่องจากใบอนุญาตการรับรองว่าเขาผ่านการตรวจร่างกายไม่ไม่มีการติดเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า มา ถ้าไม่มีใบนี้เราก็อนุญาตไม่ได้เพราะเราคุมเข้มเพราะว่า
อืม ฮะ
เป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้
อือฮึ
นะครับที่ที่ที่จะเป็นการตัวแพร่กระจายเชื้อถ้าเราไม่ทราบว่าเขาเป็นหรือไม่เป็น
แต่วันนี้ทางท่านผู้อำนวยการการท่าเรือยังคงยืนยัน รักษาเรื่องของ Social Distancing ปฏิบัติตามนโยบายต่างๆเรื่องของการควบคุมมาตรการทางสาธารณสุขอยู่เหมือนเดิมถูกต้องไหม
เช่นเดิมครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้มาติดต่อหรือผู้มาจากเรือเรา
ครับ
จะคงมาตรการคุมเข้มอยู่
อือฮึ ครับ
นะครับเราไม่ปล่อยเพราะว่าหากเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขลำบาก
อือฮึ ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเรือโทกมลศักดิ์พรหมประยูรครับท่านผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันอีกนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ย ปูปลา ของเราเนี่ยมันเยอะมาก แต่พอหลังปีห้าสี่มาเนี่ยรู้สึกของมันจะหายไปมาก เราก็เลยรวมตัวกันว่าทำอย่างไรถึงจะมีปลาปูพวกนี้เข้ามาใหม่แล้วพอเราทำเรื่องมารวมกลุ่มกันทำเป็นซังเป็นบ้านปลา ก็มีปูมีปลาเข้ามาเราก็ดีขึ้น อย่างหนึ่งทางกรมประมงก็ได้ส่งเรือตรวจมาทำไอ้พวกทำผิดกฎหมายเขาใช้ก็มาขอร้องไม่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 ใช้คำว่าตรวจจับนะเพราะพื้นบ้านเราก็รู้อยู่ว่าเป็นเรือเล็กๆ
จากปัญหาดังกล่าว หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลจังหวัดชลบุรี กองตรวจการประมง กรมประมง จึงได้มีการลงพื้นที่เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนประมงบ้านนาเกลือ ให้คำปรึกษาแก่ชุมชนในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรประมง รวมถึงการซ่อมแซมแนวเขตอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ การจัดทำแหล่งที่อยู่อาศัยให้สัตว์น้ำ การกำหนดกติกาการทำประมงในชุมชน การกำหนดเขตห้ามทำการประมง และการตรวจเฝ้าระวังการทำประมงที่ผิดกฎหมาย
ก็ขอขอบคุณหน่วยงานของกรมประมงนะฮะคือมาเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเราฮะช่วยดูแลช่วยการดูแลฟื้นฟูทางนี้ให้เราด้วย แล้วก็มาเยี่ยมชมมามาแนะนำข้อเสนออะไรทุกอย่างที่เราทำกันมา ทางกรมประมงก็ช่วยเรามาตลอดนะขอขอขอบคุณทุกอย่างทุกอย่างที่ให้ประมงพื้นบ้านอยู่ได้เราก็ขอบคุณตรงนี้มากๆ
และนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของการมีส่วนร่วมระหว่างกรมประมงและชุมชนบ้านนาเกลือ ส่วนร่วมในการร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ส่วนร่วมในการใช้สอยทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างเป็นระบบ และส่วนร่วมในการสืบทอดวิถีชีวิตของคนในชุมชนให้คงอยู่สืบต่อไปอย่างยั่งยืน กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ทุกชีวิตล้วนเติบโตตามธรรมชาติ ธรรมชาติที่มนุษย์ไม่สามารถขาดได้ เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน ปัจจุบันธรรมชาติมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดน้ำท่วม แผ่นดินไหว สึนามิ ภัยแล้ง อากาศหนาว จึงต้องเฝ้าติดตามและรู้เท่าทันภัยธรรมชาติตลอดเวลา และนี่คือหน้าที่ของเรา กรมอุตุนิยมวิทยา องค์กรสมรรถนะสูง ด้านอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือนภัยธรรมชาติเพื่อคุณภาพและประโยชน์ของสังคม กรมอุตุนิยมวิทยา มีศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค สถานีตรวจอากาศและการบิน รวมทั้งระบบเครือข่ายแผ่นดินไหว โดยทำการตรวจอากาศชั้นบน ผิวพื้น การบิน ตรวจสภาพฝนด้วยเรดาร์ดาวเทียม การตรวจวัดแผ่นดินไหวและสึนามิที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ มีความพร้อมในการเฝ้าระวัง ติดตามสภาพอากาศ แผ่นดินไหว สึนามิ รายงานอากาศแก่สายการบินที่มีการพัฒนาให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง และมีมาตรฐานสากล การพัฒนาคุณภาพการให้บริการด้านข้อมูลสารสนเทศในการเฝ้าระวัง ติดตามสภาวะอากาศ พยากรณ์อากาศ และเตือนภัยธรรมชาติด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อแจ้งเตือนภัยธรรมชาติแก่ประชาชน ให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และยังสามารถนำข้อมูลอุตุนิยมวิทยามาใช้เพื่อป้องกันความเสียหาย และเพิ่มผลผลิตทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเกษตร อุตสาหกรรม การท่องเที่ยว และอื่นๆ ได้อย่างยั่งยืน
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบแปด ปีที่ผ่านมา กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจ เฝ้าระวัง พยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ สนองตอบความต้องการของประชาชน นำไปใช้ในชีวิตประจำวันและกิจกรรมต่างๆ โดยได้นำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการแจ้งข่าวสารสารภัยที่รวดเร็วถูกต้องทันเหตุการณ์ และสื่อสารในภาษาที่เข้าใจง่ายในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนการดำรงชีวิตของประชาชนอย่างมีความสุข รวมถึงการสนับสนุนข้อมูลของภาครัฐและเอกชน ใช้ประโยชน์จากข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยาได้หลากหลายสาขาอาชีพ และตรงกับความต้องการมากขึ้น
กรมอุตุนิยมวิทยามุ่งมั่นดำเนินตามวิสัยทัศน์ขององค์กร ด้วยการใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมที่ทันสมัย และมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ เพื่อให้การพยากรณ์อากาศมีความถูกต้องแม่นยำ ตอบโจทย์ความต้องการ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน รวมทั้งขับเคลื่อนไปสู่บริการที่เป็นเลิศ ด้านอุตุนิยมวิทยาและแผ่นดินไหวที่มีมาตรฐานสากลต่อไป อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน